วันนี้เราก็จะไปถ่ายทำการหว่านข้าวนะคะ เป็นข้าวผกาอำปึลค่ะ ของจังหวัดสุรินทร์ ส่วนลุงเบิ้มนะคะ ลุงเบิ้มเป็นจิตอาสา อยากทำเพื่อประชาชนแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ในการ ปลูกพืช ปลูกข้าวต่างๆค่ะ ก็ยังใช้ชีวิตแบบวิถีพอเพียงค่ะ ฝึกให้เยาวชนเอาตัวรอดในยุคสมัยโควิดค่ะ
พวกเรากำลังเดินทางเข้าไปในสวนของลุงเบิ้มนะคะ หรืออาจารย์เบิ้มค่ะ ตลอดสองข้างทางก็จะปกคลุมด้วยต้นไม้ มีแม่น้ำด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะที่อยู่ของอาจารย์เบิ้ม ร่มรื่นมากเลยค่ะ เหมือนเป็นออกซิเจนของอำเภอกาบเชิงกันเลยทีเดียว เพิ่งมาครั้งแรก เพลิดเพลินเจริญใจกับพันไม้นานาชนิด
สวัสดีค่ะ วันนี้นำพาทุกท่านมาที่สวนอาจารย์เบิ้มนะคะ ท่านดำเนินชีวิตในวิถีพอเพียงค่ะ เอออาจารย์เบิ้มไปไหนนะคะ พบร่องรอยการก่อไฟ
อาจารย์เบิ้มอยู่ไหนคะ
บรรยากาศที่สวนอาจารย์เบิ้มร่มรื่นมากเลยค่ะ ร้อนจังเลย เป็นที่เหมาะ หมวกเราลงไปก่อนแล้วเพราะเราร้อน เหมาะกับการอาบน้ำ
เรามาเดินสำรวจรอบๆสวนของอาจารย์เบิ้มกันค่ะ นี่มีคะน้าไชยาด้วย ผัดกับน้ำมันหอยอร่อยมากเลยนะคะ ชะอมก็มีค่ะ ดูๆไปมีพืชที่กินได้หมดเลย เดินรอบๆสวนอาจารย์เบิ้มเพลิดเพลินมากเลยค่ะ ว้าว อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ หน่อใหญ่ๆ กำลังขึ้นมาเลยนะคะ มีต้นมะพร้าว มีตะไคร้ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงหอมขมิ้นค่ะ ที่ออกได้ ทุกฤดู เพลินจริงๆนะคะเนี่ย อากาศก็ไม่ร้อนด้วย เอ๊ะ แต่เราก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าเรากำลังตามหาอาจารย์เบิ้มท่านอยู่ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ชมสวนอีกหน่อยละกันค่ะต้นพริกก็มีค่ะ ดูๆไปแล้วเราแทบน่าจะไม่ต้องซื้ออะไรที่ตลาดเลยนะคะเนี่ย มีทุกอย่างหมดแล้ว
ตามคันนาก็มีสวนกล้วย ปลูกเต็มคันนาเลยนะคะเนี่ย เจอแล้วค่ะอาจารย์เบิ้ม อาจารย์เบิ้มคะ อาจารย์เบิ้ม น่าจะไม่ได้ยินนะคะ เพราะเสียงรถไถกบ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าอาจารย์เบิ้มกำลังทำอะไร หมดมากมีทั้งกล้วย มะม่วง แล้วก็สมุนไพรต่างๆ อาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรคะ ในการทำสวนนี้ขึ้นมาค่ะ
เพราะตามหลักเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนั่นแหละ และทำให้เราได้มาฉุกคิดว่า เอช่วงวัยจะเกษียณเราจะทำยังไงให้มัน มันเป็นต้นแบบแห่งชีวิต แล้วก็ผู้คนต่อไปด้วยว่าการทำเกษตรผสมผสานคือทางรอดของเกษตรกรจริงหรือเปล่า ก็เลยนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจจะจะทำให้ เป็นสวนต้นแบบ แห่งตัวเองก่อน แล้วก็ผู้ที่มาเจอเจอก็ได้ตอบได้ให้ข้อมูลบางอย่างที่ที่ว่าทำไมถึงต้องทำนาแปลงใหญ่ เขาว่านาแปลงใหญ่เราเปลี่ยนจากแปลงใหญ่ เราไม่มีแปลงใหญ่เพราะดินเรามันมันมีที่เนินที่สูง เราจะต้องทำให้แปลงแคบ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้คันนาเนี่ยใหญ่ เพื่อจะได้ปลูกต้นไม้เป็นธนาคารชีวิตให้กับลูกหลานต่อไป
อ๋อ ก็คือไม่ใช่แค่ปลูกข้าวอย่างเดียว
ไม้ยางนาครับ ครับ
แต่ก็คือทำคันนาให้ใหญ่ เราก็จะได้ปลูกพืช
ครับ
พืชสวนพืชไร่ในคันนาของเราได้
อ่าพืชพืชสวนพืชไร่ในแปลงนา เริ่มแรกเราอาจจะลงถั่วนั่งถั่วพร้าถั่ว อะไรเป็นปุ๋ยไปก่อน พอ ระยะแรกเราอาจจะพืชระยะสั้นก็คือหมุนเวียน จะเป็นพวก ผักกวางตุ้งพวกผักบุ้งอะไรต่างๆแล้วก็ระยะ
ในคันนานี่เหรอคะอาจารย์
ในในคันนานี่แหละ แล้วก็มันมีแปลงอีกแปลงหนึ่งที่เราจะทำเป็น ระยะเดือน รายเดือนก็คือพวกแตงโมพวก เอ่ออะไรที่สามารถหมุนเวียนแตงกวาแตงไทยฟักทองอะไรเนี่ยสองสามเดือนเราก็ได้เก็บ อันนี้คือสิ่งที่จะทำเป็น step step เพราะว่า ไอ้ต่อไป พอข้าวงอกงามขึ้นมาเราก็จะเป็น เป็นที่ดูจะเดินตามคันนาก็จะเป็นพืช ไอ้สวน ผมไปแปลงนาก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลา เนี่ยคันนาใหญ่มันได้ประโยชน์ตรงนี้ ครับ
อืมแล้วเนี่ยอาจารย์กำลังไถปลูกอะไรคะ
นาขายนี้ก็คือ ปรับปรับคันนาแปลงใหญ่เนี่ยให้มันมันเสมอหน่อยแล้วก็จะให้รถเขาปั่น ให้ปั่นแล้วก็เดี๋ยวจะให้ พี่จงรักได้สาธิต หว่านข้าวแบบประยุกต์ อ่ะโอเคนะโอเคครับ
เราก็จะดูการหว่านข้าวแบบประยุกต์นะคะ
การปลูกข้าวเนี่ยเดิมทีชาวบ้านจะ ซื้อถือคู่ถังใส่พันธุ์ข้าวแล้วก็หว่าน การหว่านนี่ชำนาญการไม่เหมือนกันบางคนจะหว่านหนาหว่านบาง นี่เราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ประยุกต์ เราเอา เม็ดข้าวใส่กระบอก แล้วก็ลากแล้วจะมีรูหยอด พอดี พอดีกับการ เรา จับวางเลย อ่า นี่คือคือการทำนาแบบประยุกต์แบบประณีต นะจะได้ไม่ห่างเกินไปไม่ถี่เกินไป นะ ทำให้ประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน อ่าลากคนเดียวก็ได้ กี่ไร่ก็ลากได้ ครับครับ นะ
อาจารย์เบิ้มทำแล้วดูทำง่ายนะคะ
นะ นะนะ
อันนี้เครื่องหยอดข้าวแบบประยุกต์ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ว่าผู้หญิงสามารถทำได้ไหม ทำง่ายมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่เนี่ยแหละมันมันไม่ต้องใช้แรง
เม็ดข้าวที่ลงก็จะสม่ำเสมอนะคะ ไม่ห่างไปแล้วก็ไม่ถี่ไปค่ะ
ให้ให้ล้อมันซ้ำที่เดิม
อ๋อ ให้ล้อซ้ำที่เดิม
แต่มัน
เครื่องมือก็ไม่ได้หนักไปด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ผู้หญิงก็สามารถทำได้ ดูเม็ดข้าวที่ร่วงลงไปนะคะ ก็จะสม่ำเสมอ ทำให้การทำนาได้ผลผลิตมาก แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ เครื่องหว่านข้าวแบบประยุกต์ของอาจารย์ อาจารย์ทำเองเหรอคะ
อันนี้ เป็นต้นแบบของทางเวียดนาม
อ๋อ
เครื่องนี้มาจากเวียดนาม แต่ตอนนี้ไทยไทยประดิษฐ์ก็ทำได้แล้ว
ไทยประดิษฐ์ทำได้แล้ว
ทำไทยประดิษฐ์
ต้องดูรอยด้วยนะคะ ให้
ไถไถกลบ ฟัง
ที่เราหว่านข้าวโดยใช้เครื่องหว่านข้าวแบบประยุกต์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการไถกลบค่ะ พี่ทิพย์เป็นลูกศิษย์อาจารย์เบิ้มเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วรู้จักอาจารย์เบิ้มได้ไงคะ
รู้จักเอ่อตอนที่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะก็คือคือเราเป็นเด็กนักเรียนที่ว่าอาจารย์แกบวชใช่ไหม แกก็จะมาพาเด็กนักเรียนที่ปิดเทอม ไปทำงานอยู่ที่วัดสวนแก้วค่ะมีหน้าที่มา support ช่วยเหลือ ให้กับเด็กที่ อยากมีรายได้ระหว่างปิดเทอมอะค่ะ โดยการมานำพาไปทำงาน
ทำงานโดยการปลูกพืชนี่เหรอคะ หรือว่า
ไม่ก็คือทำงานอยู่ที่วัดวัดวัดสวนแก้ววัดพระพยอมอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือจะมีหลากหลายงานที่นู่น
ให้เราทำเพื่อจะมีรายได้
ใช่
มาเรียน
ค่ะ
จุดเริ่มต้นในการรู้จักอาจารย์เบิ้ม แล้วก็ตามอาจารย์มาเหรอ
จุดแต่ว่าอาจารย์เบิ้มก็คืออยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าท่านไม่ค่อยอยู่บ้านไง ท่านก็ <laughs> ไปบวช ไปบวชใช่ค่ะ
อ๋อไปบวชที่วัดสวนแก้ว
บวช อาจารย์อยู่บวชที่วัดไหนบ้างคะ
วัดกาบเชิงแล้วไปอยู่วัดสิงแก้ว
ใช่แกแกหลากหลากหลายแกไม่ค่อยแกเป็นพระนักพัฒนา
อ๋อ
ค่ะ